รวมเรื่องหลอนวันนี้ จะพาทุกๆคนมาสัมผัสประสบการณ์หลอนเรื่องเปรต ซึ่งการกระทำของเปรตนั้น มีผลกรรมมาจากสิ่งใด เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เรื่องราวของเปรตมันมีที่มาที่ไปยังไง เราสามารถพบเห็นเปรตได้หรือไม่ คนที่จะกลายเป็นเปรตเนี่ยเขาสร้างกรรมอะไรไว้บ้าง เดี๋ยวมาหาคำตอบกันในคลิปนี้แหละครับ ในตำนานเกี่ยวกับโลกหลังความตายของแทบทุกวัฒนธรรมในแถบเอเชียตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็มักจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันอยู่ครับว่าถ้าหากใครทำชั่วต่อบุพการี เมื่อตายไปก็จะต้องกลายเป็นอมนุษย์หิวโหย ผอมโซจนเนื้อหนังติดกระดูก ตัวสูงเหมือนต้นตาล แขนขายาว มือใหญ่เท่าใบลาน ตาโปน ปากเล็กเท่ารูเข็ม ส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนเดินเร่ร่อนท่ามกลางความมืด เหล่านี้นะครับเป็นเพียงบางส่วนของลักษณะอันทุกข์ทรมานของสิ่งที่เรียกว่าเปรตครับเปรตเนี่ยนะครับทุกคนมีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อในชีวิตหลังความตายของศาสนายุคโบราณในแถบประเทศอินเดีย และแพร่กระจายสู่สังคมในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกแทบจะทุกประเทศ โดยจะเชื่อกันว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด เป็นเพียงการเดินทางข้ามจากโลกนี้ไปยังโลกหน้า โดยมีผลของกรรมที่ได้กระทำเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตติดตัวไปด้วย ซึ่งคำว่าเปรตนั้นนะครับก็มีรากศัพท์มาจากคำว่าเปรตะในภาษาสันสกฤต ซึ่งมีความหมายว่าผู้ละจากโลกนี้ไปแล้ว หรือผู้เสียชีวิตไปแล้ว และคำว่าเพตะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มักจะถูกแปลว่าผีที่หิวโหย ซึ่งถ้าหากลองเชื่อมโยงเรื่องราวของผีที่จะต้องทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหย เร่ร่อนขอของกินในยามค่ำคืนของหลายๆความเชื่อ มันก็ดูเหมือนว่าผีที่หิวโหยจากวัฒนธรรมทั่วโลกเนี่ยกำลังพูดถึงสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือเปรตหรือเพตะนั่นเองครับในทางพุทธศาสนานั้นนะครับ เปรตเนี่ยถือเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเปรตภูมิหนึ่งในอบายภูมิทั้งสี่ซึ่งก็คือสี่ดินแดนที่หาความสุขความเจริญไม่ได้ ซึ่งได้แก่ติรฉานภูมิ เป็นดินแดนของสัตว์เดรัจฉานที่มีชีวิตปะปนอยู่กับมนุษย์โลกนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกงู ไส้เดือน ช้าง ม้า ตะขาบ หรือแมงมุมแมงป่องเป็นต้น และอบายภูมิชั้นที่ลึกเข้าไปอีกก็คืออสุรกายภูมิ ตามด้วยเปติวิสยภูมิหรือภูมิเปรต เป็นดินแดนที่ปราศจากความร่าเริง มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก อดอยากหิวกระหาย ทั้งสองดินแดนนี้นะครับจะคั่นอยู่ตรงกลางก่อนจะถึงอบายภูมิชั้นสุดท้าย นั่นก็คือนิรยภูมิ หรือนรก ดินแดนที่จะต้องรับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส โดยไม่มีเวลาเว้นว่างจากการลงทัณฑ์ทรมานเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวครับและพวกเปรตเนี่ยนะครับจะอาศัยอยู่บริเวณรอยต่อก่อนจะถึงนรก ซึ่งก็เหมือนกับในหลายๆวัฒนธรรมนะทุกคนที่มักจะมีอมนุษย์หรือวิญญาณที่หิวโหยเร่ร่อนไปมาอยู่ระหว่างรอยต่อของนรก อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอมนุษย์ชนิดหนึ่งซึ่งเหมือนกับเปรตตามความเชื่อของไทยมากๆ มันมีชื่อว่ากากิเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานตลอดกาล มีรูปร่างความสูงคล้ายกับมนุษย์ แต่ว่าพวกมันเนี่ยจะสู้ผอม ท้องบวมใหญ่ดูน่ากลัว ปากและลำคอเนี่ยมีขนาดเล็ก จนไม่สามารถเคี้ยวหรือกลืนอาหารได้ ทำให้เกิดความหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกากิเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งกากิโดหนึ่งในสี่สถานที่ตามความเชื่อแห่งการเกิดใหม่ที่ไร้ความสุข เหมือนกับอบายภูมิสี่เป๊ะๆเลยแหละครับและดินแดนแห่งกากิโดนี้นะครับก็จะอยู่เหนือโกกิคุ ซึ่งก็คือนรกอยู่เพียงหนึ่งก้าวเท่านั้นทำให้เหล่ากากิเนี่ยยังพอมีอิสระที่จะเดินไปรอบดินแดน ต่างจากเหล่าวิญญาณที่ถูกคุมขังอยู่ในนรก ซึ่งไม่สามารถทำได้ และชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มักจะใช้คำว่ากากิ เป็นคำที่ใช้เรียกเด็กที่น่ารังเกียจที่มักจะต้องการอาหารจำนวนมากขึ้น และไม่เคยรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ เหมือนกับคนไทยที่จะใช้คำว่าเปรตเรียกในเชิงด่าหรือปรามาสกับคนที่อดอยากผอมโซเที่ยวรบกวนขอของเขากิน หรือเมื่อมีใครได้โชคลาภก็จะเข้ามาขอแบ่งปันด้วย ซึ่งจะเรียกคนเหล่านี้ว่าเปรตหรืออ้ายเปรตครับ ปกติแล้วนะครับมนุษย์จะไม่สามารถมองเห็นเปรตได้ด้วยตาเปล่า การที่เราจะเห็นเปรตได้นั้น เราจะต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสม เชื่อกันว่าการที่เปรตปรากฏตัวออกมาให้เห็นนั้น ก็เพื่อจะมาขอส่วนบุญ และเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวเปรตนะครับ เพราะเปรตเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมนุษย์ได้ เปรตเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในบ้านคนได้ ตราบใดที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากผีบ้านผีเรือน เวลาที่เจอเปรตมาขวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยคนสมัยโบราณจะแนะนำว่าให้เราวิ่งฝ่าไปข้างหน้าเลย ห้ามหันหลังวิ่ง เพราะเปรตก็จะมาดักอยู่ด้านหน้าของเราได้อีกเหมือนเดิมนั่นเองครับตามคำบอกเล่าเกี่ยวกับการพบเห็นเปรตในหลาย ๆ ประเทศที่มีตำนานของเปรตอยู่เนี่ยมักจะระบุว่าเปรตมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ แต่จะดูผอมแห้ง ผิวหนังหยาบกระด้างไม่มีน้ำมีนวลแขนขาลีบพุงโรลำตัวเล็กยาว ซึ่งลักษณะของเปรตนั้นนะครับก็มีผลมาจากวิบากกรรมที่เคยก่อเอาไว้ ในคัมภีร์โลกบัญญัติปกรณ์ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่อธิบายถึงการเกิดของมนุษย์ และภพภูมิต่างๆ ได้ระบุ 12 ลักษณะของกรรมที่จะต้องไปเกิดเป็นเปรตเอาไว้อยู่นะครับว่าคนที่ชอบถมน้ำลายใส่คนที่เข้ามาขอทาน หรือถมน้ำลายใส่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องไปเกิดเป็นวันตสาเปรตคือเปรตที่จะต้องกินน้ำลายหรือของเสียที่ออกจากปากเป็นอาหาร ส่วนคนที่ชอบแกล้งประชดโดยการให้ของที่ไม่ควรจะให้แก่คนที่มาขอบริจาคทาน คนพวกนี้นะครับจะไปเกิดเป็นกุณปาสทาเปรต เป็นเปรตที่กินซากศพคนหรือซากศพของสัตว์เป็นอาหาร ส่วนคนที่ไล่ให้ญาติพี่น้องหรือคนที่มาขอบริจาคทาน ให้ไปกินอุจจาระของสัตว์แทน เมื่อตายไปเนี่ยก็จะกลายเป็นคูถขาทกะเปรต ซึ่งก็คือเปรตที่กินอุจจาระเป็นอาหารครับส่วนคนที่ชอบให้ของร้อนๆเพื่อแกล้งให้คนทุกข์ยากไม่กล้ามาขอบริจาคทานอีก เนื่องจากตนเองเนี่ยไม่อยากปฏิเสธเพราะกลัวเสียหน้า เมื่อตายไปเนี่ยก็จะกลายเป็นอคิชาละมุขเปรต เป็นเปรตที่มีเปลวไฟลุกอยู่ในปากตลอดเวลาครับส่วนคนที่หวงทรัพย์สินไม่ว่าใครมาขออาหารก็ไม่อยากจะให้ แม้แต่สมณพราหมณ์หรือผู้ทรงศีลเมื่อตายไปเนี่ยก็จะกลายเป็นสุจิมุขเปรต เป็นเปรตที่มีเท้าใหญ่โต คอยาวมาก แต่ปากเนี่ยเล็กเท่ารูเข็ม จะกินอะไรแต่ละทีเนี่ยก็จะต้องทุกข์ทรมานอย่างมากค่ะส่วนคนที่หวงข้าวหวงน้ำเที่ยวขัดขวางไม่ให้คนอื่นมีข้าวมีน้ำกิน เมื่อตายไปก็จะกลายเป็นตันหัตติตเปรต เป็นเปรตที่ไม่มีวันกินข้าวหรือน้ำได้เลย แม้ว่าเจอน้ำอยู่ตรงหน้า เวลาจะเอาเข้าปากเนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งอื่นที่กินไม่ได้ค่ะ จนต้องอยู่อย่างหิวโหยส่วนคนที่เวลาพ่อแม่เจ็บป่วย แล้วไปเบียดเบียนแกล้งให้ท่านตายไวๆเพื่อจะได้ครองสมบัติของท่าน หรือเวลาเห็นสมณพราหมณ์หรือผู้ทรงศีลก็จะโกรธเคืองแสดงกิริยาหยาบคายเพื่อไล่ท่านเหล่านั้นไป คนเหล่านี้จะกลายเป็นนิชามกะเปรต เป็นเปรตที่มีตัวดำเหมือนตอไม้ที่ถูกเผา มือเท้าเป็นง่อย ปากเหม็น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะและสำหรับพวกที่ชอบขูดรีดหรือเอาเปรียบชาวบ้าน หรือชอบรังแกหยิกข่วนพ่อแม่ เมื่อตายไปก็จะกลายเป็นสัพพังคะเปรต เป็นเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้าคมกริบและงอเหมือนตะขอ เพื่อที่จะใช้ข่วนร่างกายตนเองให้เป็นแผล แล้วก็ดูดกินเลือดเนื้อของตนเองเป็นอาหารค่ะและสำหรับใครที่เอาไฟไปเผาบ้านเผาเรือนผู้อื่น ตายไปก็จะกลายเป็นปัปพตังคะเปรต เป็นเปรตที่มีร่างกายใหญ่โตเหมือนภูเขา แต่ต้องถูกไฟเผาตลอดเวลา ส่วนคนที่ชอบด่าว่าผู้มีศีลเปรียบเปรยว่าพวกท่านเป็นเหมือนสัตว์ เพราะตนเองไม่อยากจะทำทาน พวกนี้นะครับจะกลายเป็นอัชคระเปรต เป็นเปรตที่มีรูปร่างเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน และถูกไฟเผาทั้งวันทั้งคืนครับสำหรับคนที่บวชเรียนรักษาศีลจนมีรูปงาม แต่เกลียดค้านต่อการบำเพ็ญธรรม จิตใจเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง เมื่อตายไปก็จะกลายเป็นมหิทธิกเปรต เป็นเปรตที่มีฤทธิ์มาก รูปงามเหมือนกับเทวดา แต่ต้องอยู่อย่างอดอยากหิวโหย คอยดูดกินของสกปรกเป็นอาหารครับส่วนประเภทสุดท้ายก็คือคนที่เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ทำบุญกุศลเอาไว้มากมาย แต่กลับไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ คนเหล่านี้นะครับเมื่อตายไปก็จะกลายเป็นเวมานิกเปรต เป็นเปรตที่มีวิมานงดงามคล้ายกับเทวดาเลยนะครับ แต่จะเสวยสุขได้เฉพาะตอนกลางวัน พอถึงกลางคืนก็จะต้องเสวยความทุกข์แทนครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจริงหรือไม่จริง เปรตมีจริงหรือไม่ โลกหลังความตายมีจริงหรือเปล่า ไม่มีใครสามารถตอบได้จนกว่าวันสุดท้ายของเราจะมาถึง